อย่าเพิ่งนะ หาซื้อให้กิน ไม่รู้
โอ้ยพี่เตอร์จะบอกอะไรอีกเนี่ย
อะไรนะ ร้อน โอ้ ซ้อมก็เหนื่อยเลยอยู่ในนี้ไม่อาบเหรอวะไปซ้อมข้างนอกบ้างดิ
เฮ้ยคือแบบ
안녕하세요 น้องมุกก็วันเกิดแล้วเนาะ
พูดดัง
แก่ขึ้นอีกหนึ่งปีก็ Happy Birthday นะครับ มีความสุขมากๆรักใครชอบใคร ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้ได้เป็น 12 คนสุดท้ายของบ้าน True Infinity Fantasia Season 10 นะครับเป็นกำลังใจให้น้องมุกเสมอ
ๆสองสาม
ฮัลโหลพี่มุกเราก็
พูดดัง
เราก็ยินดีกับน้อง13ห้าหาก็วันเกิดพี่มุกก็ขอให้พี่มุกแข็งแรงแล้วก็ทุกคนก็ร้องได้ออกมาดีแล้วแล้วก็ขอให้พี่มุกได้เป็น12คนสุดท้ายของเอนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องมุกนะคะ ก็ขอให้น้องมุกมีความสุขคิดสิ่งใดสมหวังแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ของพี่ๆตลอดไปนะคะมีความสุขมากๆ Happy Birthday ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดน้องสาวขอให้มีความสุขในวันเกิดนะครับบ๊ายบายโชคดีนะอยู่สองคนที่นี้ครับ
สวัสดีครับน้องสาวมีความสุขมากๆนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านนะครับแล้วก็แก่ขึ้นแล้วก็ให้โตขึ้นเนาะ โอเคครับมีความสุขมากๆครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับอังเอิญ13 14อังเอิญ13 14ครับเป็นวันเกิดน้องมุก ยังไงก็ขอให้น้องมีความสุข
ครับขอให้มีความสุขมากๆครับผมก็ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้
ใช่
ก็ ดังแล้วอย่าลืมพวกพี่สองคน
ใช่
โดยเฉพาะพี่ถัง
ครับอย่าลืมพี่นะครับผมถ้าดังแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดพี่ดังแล้วเดี๋ยวพี่จะลืมน้องนะครับ เอามีอะไรจะทิ้งท้ายไว้ให้น้องบ้าง
Happy birthday to you เลย Happy birthday to you เลย
ก็ขอให้มีความสุขมาก
ก็เสียเวลา
เมื่อยมาก
ให้ได้ติด12คนก็แล้วกันนะครับผม เอาใจสู้
Happy birthday นะคะพี่มุก Happy birthday.
เฮ้ย
มุกพี่สี่ Happy birthday มุกพี Happy birthday มุกนะ Happy birthday มุกมากๆเลยนะ
มุกคนเก่งนะคะ
เก่ง
ในฐานะที่
พี่สองคน
เห็นเราตั้งแต่
นานมาก
ใช่แล้ว
และเรา
อยู่มานานตั้งแต่ตอนแรกหนูเรียบร้อยแล้ว
เก่งมาก
ใช่เด็ก
ขอให้เก่งได้อีก
Happy birthday ครับมุกขอให้มุกมีความสุข
เมาหรือเปล่าวะ เมาหรือเปล่าวะ
เมา
เยอะๆนะครับ Happy birthday ครับ
พูดแล้ว
ก็เราเป็น roommate กันตั้งแต่ตอน audition แล้วก็พี่ดีใจที่ได้รู้จักกับแกแล้วก็ขอให้แกมีความสุขมากดีใจที่ในปีนี้ได้อยู่ได้อยากจะได้อยู่กับแกเราเป็น1 ปีซึ่งในเวลาแบบ2-3 เดือนที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้
ช้าๆแบบซึ้งๆ Happy birthday
ก็ขอให้แกเสน่ห์ของแกให้แล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็แกที่ได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้แก
เอาเป็นอาร์ติก Happy birthday
ฮัลโหล วันนี้วันเกิดเธอก็ Happy birthday นะจ๊ะมีความสุขมากๆขอให้อยู่ใน1 ใน 12 คนสุดท้ายนะ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาจ้ะแล้วตอนนี้ฉันเขียนกระดาษให้แกอยู่มือหน้าของลงมาสูง bye happy นะจ๊ะ bye
อะไรนะ Happy birthday สาวเกาหลีก็ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะก็สวยสั่งได้ บอกว่าสวยคือสวยบอกว่าเชิดคือเชิดประทับใจมากจริงๆแล้วก็รักน้องมากจริงก็เราจะอยู่ด้วยกันไปจนถึงสัปดาห์ที่2แล้วก็เราจะเป็นศิลปินค่ายกันนะจ๊ะ โอเค ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เร็วเร็วเร็วอ่ะเจ๊เจ๊เอาเลย
ในฐานะที่ทำคลิปนี้ขึ้นมา
ดัง
เรื่องแบบว่าฉันอยากให้แกมีความสุข เพราะว่าเวลาแกมีความสุขน่ารักแล้วมันก็เป็นอะไรที่ทำให้คนมีความสุขไปด้วยมีความสุขมากๆขอให้อย่างนี้ตลอดไปแกเยี่ยมมากแกเป็นศิลปินของพี่
เร็วเร็วสโลแกนสโลแกนหนึ่ง
เกิดเป็นพิเศษไปเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม V4
V4 แมงโก้ชอบโซโล่
บนเวที เอาเร็วๆเขาถ่ายอยู่
V4 แมงโก้ชอบโซโล่บนเวทีข้างล่างใจไม่ดี
บนเวทีใจกระจายบน
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เป็นพิธีมาก
สามอันสิ
เฮ้ยเราแบบเฮ้ยเราแบบ
ได้อีก
ระวังตกน้ำ
ทั้งหมดคือแผนการ
ถอยมา
ของเต้ พี่เบลและแตงไทย
เนี่ย
ซึ่งเนเน่ด้วย
เนียนมากอะไรมาก
แล้วก็ร้องไห้จริง
แอดดูได้เกรดเอแหละ
ฉันบอกเลยเป็นเพลง Happy Birthday ที่ฉันตั้งใจร้อง
แล้วผสมผสานกัน
ซึ่งจริงแล้วฉันไม่ได้จะซ้อมตรงนี้แต่ฉันให้แกเข้าไป
พูดไปเรื่อยอ่ะจริงๆก็ไม่ได้ไม่รู้เรื่องหรอกแต่แบบฉันทำตั้งแต่แกเดินเข้าไปนั่นแหละเครียดไปเริ่มเลยจ้ะ
ทุกคนใจหายใจความมุกกันเดินออกมา
โอ้มุกเดินออกมา อย่านะเดี๋ยวเห็นก็ทุกคนเนาะอวยพรมาหมดแล้ว
อ่านให้ฟังหน่อยดิ
ยังไงแกลองไปอ่านดูแล้วกันว่าเขาอวยพรว่าอะไร
เยอะเกิน
โอ้ยเยอะเกินฉันว่าตี 2กันไม่ได้นอนอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปกินเค้กกันดีกว่า
เอ๊
กินตรงนี้เลยไหม
สรุปเข้าไปกินเค้กจ้ะฝนตกจ้ะพัก
ยุงกัดไหม
เอาใครไม่ใส่ไวเลสครับลงน้ำเลย
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เออไปถ่ายรูป
อ้าวเดี๋ยวมุกถ่ายให้แล้วกันนะ
นี่เครื่องเต็มเลย
มุก
เดี๋ยวมุกถ่ายให้
ไปถ่ายรูปพวกเรา
คนทำใช่ไหมคนทำ
มุกถ่ายรูปไปพวกเรา action
ไอ้จอนมา
จริงๆน่าถ่ายจากฝั่งนู้นนะป่ะ
ใช่ต้องถ่ายจากฝั่งนู้นแต่พวกเราอยู่ฝั่งนี้ไง
เราเรียงดีๆนะ
ไปใคร speed ดีๆไปตั้งกล้องเร็ว
ใครจะถ่าย
ใครถ่ายใครถ่าย
ไม่ไปตั้งกล้องได้ป่ะเดี๋ยวถ่าย
อุ้ย
ขอบคุณมากกิ้งกือไปไหน
จิ้งจวด มีอะไรจะพูดไหม
การ
ที่แกออกมาทางพี่
มีอะไรจะพูดไหม
เกี่ยวแขนเดินควง
ขอบคุณมาก
ดวงฤทัย
ไม่ใช่อะไรไง
เขินอ่ะ
กันปานก่อน
เครื่องใคร
เหมือนไกล
เหมือน คือแบบ
น่ารัก
ก่อนลาจากนี้ไป เธอจะกลับมา ยังคอยอยู่ถึงนาที คอยคนดีหวนมา อยากบอกให้รู้แก้วตาที่ยัง อยู่ที่บ้านก่อน บ้านก่อน
เกี่ยวอะไรกับงานวันเกิดเนี่ย
ก็แค่ความรักของเรา เธอยังไม่ลืมใช่ไหมมันอยู่ที่บ้านก่อน
พอไอคนเดียว
บ้านก่อน
นี่บ้ากลาง
ขอร้องน้องจงเห็นใจ
ร้องนะ
อยากจะหลอกไว้นะ โอ้
ฉันก็ไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับงานวันเกิด
ไม่ไงมันเป็นสีสันไง
Happy birthday เต้นท่าปุ๊กเลย
Happy birthday to you
Happy birthday โอ้โหก็ตอนนี้แกเต้นไปนี่ Happy birthday Happy birthday
ไม่อยากทำนะ
เอาคู่สามคู่ห้าคู่แปดพร้อม
ก็หา Happy birthday to you
เพี้ยนกระจาย
อย่าเพี้ยน
Happy birthday
Happy birthday
ไปบาย บายกล้องมาเร็ว
ผิดทาง
กล้องได้
เฮ้ยเรียงนี้กัน
เฮ็ด
เอาขาลง
แกลายล่างเหรอ
อันนี้มาเรียงกันมาเรียงกัน
จับเจ้าของ
มาน้ำ
เรียกตัวเอง
มายืนไปเรียงพี่มุกอ่ะอันนี้มุกแกเรียงฉันฉันต่อแกป้าตอง
แฉลน
แกฉันสุกอะ
แตงโมมานี่
แก แทนที่มุกทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ก้มอยู่นะ
ทีมแยกเว้ย
แปลแปลว่าอะไร
รอหน่อยลูกรอหน่อยลูก บังบังบังเจ้าของวันเกิดแล้วจ้า
เร็วสาม
ดูสินิ้วนี่น้องพี่
เอาจริงเขา
โอ้
รู้
รอบนึงได้เปล่า
ข้างในยอดหน่อยได้ข้างหลังมองไม่เห็น
เดี๋ยวเราไปเคลียร์กันต่อ เรามืด
เคลียร์อะไรอ่ะเมื่อกี้เธอเคลียร์อะไรกันอยู่
มันต่อกันนะ
อยากให้เปิดไฟดวงนี้อ่ะ
เห็นไหมอ่ะ
แตงโม
เดี๋ยวมันจะคว่ำลงไป
เอาชูขึ้นแบบม่วงแกไปอยู่นู่นแก
9 8 7มาเร็ว
สี่
5 4
2
เย้
ไปตั้งแต่ไม่แล้ว
อ่านไม่ได้เหรอ
ฉันต่อตรง
มีมันจะ
ขาพับขา
น่ารักอ่ะ
ฮิปฮอปฮิปฮอป ฮิปฮอปฮิปฮอปอะไรวะฮิปฮอปฮิปฮอป
ไม่ได้เหยียบนะ
กินเค้กกินเค้กตายเลย
พี่มุกไป
พี่มุกเหยียบมันหรือเปล่า
เน่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนอยู่ทะเลมากจริงปะเรื่องอะไรอีกนี่เครื่องใครวะ
โอ้ยอยู่สูงมาก
ของหยงไม่ได้เหยียบ
จะอัพลงนะ
แบบมีทะเลด้วย
เฮ้ยสวย
สวย
ไม่ต้องเห็นหน้าใคร
เท่
บันทึกด้วยนะ
แป๊บนึงบันทึกก่อนดิจะอัพโหลด
เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยสว่างอ่ะ
ก็ไม่ต้องเห็นหน้าใครไง
เอาถ้าเกิดสว่างมันจะไม่สวย มันจะแบบไม่เหมือนจริงอ่ะ
โอเคหิวอยากกินแล้วอ่ะใครทำ
เข้าไปบ้านปะเพราะไอ้ตัวนี้เก็บไว้นะเดี๋ยวเขาต้องออก
เข้าบ้านกันเข้าบ้าน
เข้าบ้านครับไป
เข้าบ้านมาถ่าย
ไปกินก่อน
นึกว่าเหยียบอะไร
ต้องขอขอบพระคุณเน่ๆมาก
ที่ร้องไห้
ที่บทใจกระจาย
เน่เน่เขียนด้วยจะเขียน
อะไรเราเพลงอะไร
แต่ว่า
หาเงินที่สาม
เดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวก่อน
แล้วเต้ยเข้าไปใส่อ่ะ ไอ้มุกร้องไห้ป่ะเมื่อกี้
อันนี้คืออะไร
หรือว่าเนเน่ร้องคนเดียว
ยังโยน
เราไม่ได้ร้อง
ไปนั้นอ่ะ
เนเน่ร้องคนเดียว
ระหว่างที่เน่กับมุกกำลังนั่งทำ performance อยู่อะที่กูอุบ
อย่าว่าเซ็กซี่ไม่ออก
โยนไอ้นั่นใส่เทว่าที่ไหนน่ะ
อ้าปากค้าง
โยนอะไรอ่ะ
น้ำลาย
สมุดโยนสมุดใส่เทมากู จริง
ไม่ร้อง
นะ
เชื่อใน character
มันดีมากอ่ะ มันดีมากจริงๆแบบ
ร้องไห้พี่ตบนะ
จริงๆแบบมันดีมาก ไม่มีอะไรต้องห่วงเลยอ่ะมันเป็นธรรมชาติของเนมากเลย
คือมันพยายามออกมาทำปุ๊บแล้วมันออกมาน่ารักไง
ปรับเรื่อง
ไม่แต่เพลงว่ามัน
ก็ character หนูน่ารักไง
ได้ด้วย
คิดป่ะว่าทุกคนจะเซอร์
คือไม่คิดว่านึกอันนี้ดึกแล้วเหรอ
ขนาดปิมทุกคนยังเซอร์
ไม่คือแบบนึกว่าแบบ ก็มัน
ปิมเป็นแบบว่าชะนีไร้ค่า
มันแบบ
อันนี้ยังเซอร์ไพรส์สวยงามนะ
อันนี้เซอร์ไพรส์สวยงาม
นี่ยังไม่ dark
ไอปิมโดนหนัก
ปิมแบบจัดเต็มตลอด
ไม่คือแบบ
แล้วหมีคืออะไรหงยกจะเอาหมีออกมาคืออะไร ตอนแรก
ไม่อะงงไม่คือแบบออกมาแล้วเห็นนี่คือละแล้วก็เห็นประตูไม่ทุกคนไปไหน
ฉันวิ่งกับเนเน่แทบตายหัวแทบคว่ำ
การเนี่ย เล่นใหญ่มาก
โอ้ยมาเป็นร้อยเลยได้
โอ้ใหญ่มากเพลงใหญ่มาก
กินยังไงอะคะ กินเลยได้ไหมอะ พี่เบลของ พี่บอ
เดี๋ยวตักไอติมให้
อันนี้ใครทำน่ะ
ไอ้เต้ยฉันมีอะไรจะบอกแก เมื่อคืนอ่ะเราซ้อม Run the World ใช่ไหมผู้ใหญ่นอนอยู่ข้างๆนอนไม่ได้ต้องขับรถกลับบ้าน ได้ยินเสียงแล้วก่อน
ใครจะกินบ้างอ่ะเฮ้ยของใครรู้
จริงอ่ะ
จริงผู้ใหญ่บอก
เอาให้ตู้เย็นก่อน
เอาใครทำหยดใส่ฉันเนี่ย
มากินเร็ว
ผู้ใหญ่บอกว่าตราบใดที่พวกหนูยังไม่นอน
มากินด้วยกันอ่ะ
เดี๋ยวช่วยกิน
เราไม่รู้เวลานี่พี่เทมรอเรา ให้เจ้าของวันเกิดเปิด เปิดทุกอันก่อน
ใช่ต้องชิม
เปิดทุกอันกินทุกอัน
ดี อีก
ยังไม่
ดีอีก
อีกทำอร่อย
มากินเร็ว
น่ารักไหม
เก่งมากเลยดีไซน์อะไรของ
มันไปใช้ไปกี่กล่องนะ สี่กล่อง
ขอลองอันนี้ได้ไหม
อ้าวอันนี้เอามาจากไหนอ่ะ
อันนี้น่ากินมากอ่ะ
แม่ฉันไง
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนนี่เลยอ่ะ
ขอบคุณแม่พี่ตอง
สีมันเหมือนนะ อันนี้อะไรอันนี้จะเก็บไว้เปล่า
เก็บทุกอย่างห้ามทิ้ง
ชอบมาก
ห้ามทิ้ง
ขอกินนะ
ทุกคนกระดาษอันนี้อยู่ไหนเราขอเก็บหน่อยเดี๋ยวเราจะไปติดในห้องให้หมู ขอหน่อยเร็ว
หายเครียดได้แล้วอยู่เสียวน่ะ
อันนี้มีกี่แผ่นอ่ะ
เมื่อกี้เครียดจริงใช่ไหม
อันนี้มีกี่แผ่น
ไม่
พี่ก็งงกับน้อง มีความสุขมากๆนะน้อง อ๋อแค่เนี่ย7 อัน มีความสุขมากนะ น้องมะม่วง
ไม่ได้ ถ้าเต้นได้ปุ๊บเสียงไม่ได้เสียงได้ปุ๊บถ้าเต้นไม่ได้
ของธรรมดาแค่ก็ทำไม่ได้
พี่จะบอก พอถึงจุดนั้นน่ะหนูไม่ต้องไปคิดอะไรแล้ว จริงๆเราพอมันทิ้งไปพี่บอก
กินอยู่เนี่ย
พี่ทำพี่คิดอะไรไหมพี่ไม่คิดอะไร
ไม่ทุกคนไม่
เวลาตอนคุยในนี่มันน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่ามันเป็นของคลิปนะ
คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอานี้มาถ่ายรูปก่อน
ของแน่ดีอยู่แล้วครูแค่แบบ รู้ว่าแน่ไม่ทำรู้ว่าบอก
อ๋อ prop เยอะ prop